ปัญหาเรื่องการกรีดยางนอกจากความเหนื่อยแล้ว ยังมีปัญหาเรื่องช้างป่าค่ะ เวลาพ่อกับแม่ไปกรีดยางหนูก็จะเป็นห่วงค่ะกลัวเขาจะทำร้ายครอบครัวค่ะ หนูเคยไปช่วยแม่หยอดน้ำกรดค่ะ เจอช้างค่ะ เขามาอยู่ตรงต้นไม้ค่ะ แล้วเขาก็จะวิ่งใส่หนูกับพ่อกับแม่ก็เลยวิ่งหนีค่ะ ตอนวิ่งหนีช้างค่ะ หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ช้างหนึ่งตัวค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ใจสั่นไปหมดเลยค่ะ
เวลากรีดถ้าช้างเข้าก็ต้องหยุดกรีดค่ะบางทีก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีอาทิตย์หนึ่งบางทีสองครั้งเนี่ยค่ะบางทีเขามาอยู่เป็นเดือนก็มีนะมาอยู่แบบนอนอยู่ที่กรีดยางเลยค่ะมาก็น่ากลัวค่ะบางทีเขาก็มาเหยียบถ้วยยางมั่งแล้วก็เหยียบถังน้ำอะค่ะที่เอาไว้ใส่น้ำไว้หยอดน้ำกรดค่ะเหยียบแตกอะจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัญญา นามสกุลอินทมนค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องกอเกตค่ะ ครอบครัวหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคนค่ะ คนที่หนึ่งพ่อค่ะ พ่อชื่อพ่อกล้องค่ะ คนที่สองก็คือแม่ยุ้ยค่ะ คนที่สามคือหนูค่ะ คนที่สี่คือกอย่าค่ะ อายุห้าขวบค่ะ คนที่ห้าคือกุ๋งกิ่งค่ะ อายุสองขวบค่ะ นิสัยดื้อค่ะ
ผมมีอาชีพกรีดยางครับ เป็นยางสอยครับ เป็นยางที่หน้าล่างมันไม่มีหน้ากรีดแล้วครับ แล้วน้ำยางมันขึ้นไปอยู่ข้างบนหมด เราก็ต้องใช้ไม้ต่อไม้กรีดข้างบน
เรากรีดน้ำยางใช่ไหมคะพอเราได้น้ำยางแล้วเราต้องใช้น้ำกรดมามากวนน้ำยางให้มันแข็งอะจ้ะกว่าจะได้ถ้วยหนึ่งค่ะใช้เวลากรีดแปดวันค่ะไม่ได้เป็นเจ้าของสวนค่ะกรีดแบ่งกับเขาค่ะแปดวันแบ่งกันได้แค่พันกว่าบาทนะคะพันสองพันสามค่ะตกเดือนละประมาณสี่พันห้าห้าพันเนี่ย
เวลาพ่อกับแม่ไปกรีดยาง เขาจะเอารถเครื่องไปค่ะ ตอนประมาณตีสี่ หนูมีหน้าที่เฝ้าน้องค่ะ ถ้าน้องตื่นสะดุ้งขึ้นมาแม่ไม่อยู่ ก็ต้องเอาขวดนมมาให้น้องค่ะ เวลาตอนไปโรงเรียนก็จะปลุกน้องค่ะ แล้วก็ให้อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ทีนี้ก็พ่อก็มาค่ะ แล้วพ่อก็ขับไปส่งที่โรงเรียนเลยค่ะ หนูสงสารพ่อกับแม่ค่ะ เขาต้องมีหน้าที่หาเงินเพื่อเลี้ยงลูกค่ะ ปัญหาเรื่องการกรีดยาง นอกจากความเหนื่อยแล้ว ยังมีปัญหาเรื่องช้างป่าค่ะ
หัวสองเปลี่ยน ตอนนี้สิบห้าครั้งนะครับ อ่าช้างมาจำนวนกี่ตัวครับ อ่าสามตัวครับ
ผมเป็นผู้สื่อข่าวดูแลติดตามช้างป่าและเป็นอาสาด้วยครับช้างป่าในพื้นที่นี้มีทั้งช้างตัวผู้และตัวเมียนะฮะแล้วจะมาเดินอยู่ภายในป่าเคยไล่คนมาแล้วก็คนก็หนีตายกันมาหลายหลายคนแล้วครับโอ้น่าเห็นใจคนกรีดยางมากๆครับเพราะว่าบางคนก็ทำอย่างอื่นไม่เป็นเงี้ยเขาก็ไม่มีรายได้
บางทีถ้าเขาอยู่อยู่ไปอาทิตย์เนี่ยผมก็ไปหารับจ้างพ่นยาอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างลำบากครับ บางทีผมไปทำงานเนี่ยผมก็ไปบอกร้านค้าไว้ว่าเดี๋ยวลูกมาเซ็นเดี๋ยวผมเอาตังค์มาให้นะครับเซ็นพวกนมอะไรให้น้องเนี่ยไข่ปลาป๋องเนี่ย
พอไม่ได้ไปกรีดยางก็ไม่มีรายได้เลยค่ะแม่ก็เลยทำอาชีพเสริมขายน้ำค่ะน้ำชาค่ะชาเขียวชาเย็นโกโก้โอเลี้ยงค่ะหนูก็ช่วยขับรถช่วยทำช่วยขายด้วยค่ะ
ขายได้ประมาณเดือนกว่าๆเองค่ะก็โดนรถชนเนี่ยค่ะ ก็ขับรถจะไปกรีดยางตอนเช้ากับแฟนค่ะกำลังขี่รถไปเด็กนักเรียนขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามเลนมาชนเลยค่ะ หนูก็กะโหลกร้าวค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะมีหูอื้อยังไม่ค่อยดีเลยค่ะหมอนัดวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาสามเดือนธันวาก็ไม่ได้ไปค่ะไม่มีเงินที่จะไปหาหมอค่ะพอที่ว่าเริ่มชีวิตจะดีขึ้นหน่อยก็ต้องมาลำบากกว่าเดิมเลยค่ะ เขาก็ช่วยดูน้องบ้างเพราะว่าตอนหนูโดนรถชนมาก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะหุงข้าวอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกแบบเสียใจที่แม่โดนรถชนค่ะหนูก็อยากจะช่วยให้พ่อแม่แบ่งเบาได้ค่ะหนูอยากจะบอกพ่อกับแม่ว่าค่ะขอบคุณค่ะ ที่ช่วยหาเงินเลี้ยงพวกหนูค่ะหนูก็อยากจะบอกแม่ว่าหนูจะเป็นเด็กดีค่ะตั้งใจเรียนค่ะ